มากลั่นไก่กันจ้ามื้อนี้จ้า ก่อนอื่นจ้าเราก็จะเตรียมวัตถุดิบนะจ้าก็จะมีไก่ค่ะเราสับไว้เนาะจ้าใบมะกรูดจ้ากะเพราจ้าแล้วก็เครื่องที่ตำไว้นะจ้าก็จะใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่หอมใส่กระเทียมใส่พริกไทยเม็ดนะคะตำลงไปนะคะแล้วก็ใส่ใบมะกรูดนำจ้า เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะขั้นตอนแรกจ้าเราก็จะเตรียมหม้อมาเตรียมจะใส่ไก่นะคะ เอาไก่ใส่ไปในหม้อเลยนะคะ ไก่ตัวนี้จ้าซื้อมาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะจ๊ะอีหล่าแบ่งเฮ็ดเป็นสองเมนูจ้ะมื้อนี้ก็จะมีกลั่นไก่กับแกงไก่ใส่บักอื้อนะคะเนาะก็เราได้มาเนาะค่ะก็สับๆให้ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยจ้ะเอามาใส่หม้อไว้เตรียมปรุงเลยนะจ๊ะต่อไปจ้ะเมื่อเราเอาไก่ใส่หม้อแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเราก็จะมาใส่เครื่องที่ตำไว้จ้ะมีข่าตะไคร้มีพริกนะคะมีหอมมีกระเทียมมีพริกไทยเม็ดแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ที่แรกอีหล่าลืมบอกว่าใส่พริกนำเนาะจ้ะใส่พริกจักหลายแหน่มันจะได้ออกรสชาติเผ็ดร้อนนะคะ เมื่อเราได้อันนี้แล้วนะคะเราเอาลงไปเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะมาปรุงกันเลยนะจ๊ะมื้อนี้เครื่องปรุงจ้ะอีหล่าใส่เป็นอย่างเดียวเลยก็คือรสดีนะคะผงปรุงรสเนาะจ้ะเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ บางท่านอาจจะใส่เป็นชูรสใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำปลาแดกก็ได้นะจ๊ะแต่ว่านี่พ่อบ้านเพิ่นมักแนวนี้เนาะจ้ะอีหล่าก็จะใส่แต่รสดีก็พอจ้ะแล้วเราก็จะมาคนๆๆโคเลโคเลให้มันเข้ากันนะจ๊ะเมื่อเข้ากันแล้วนะจ๊ะได้ที่แล้วเนาะเราก็นี่ล่ะค่ะคนไปเรื่อยๆได้ที่แล้วเนาะเราก็จะมาใส่น้ำจ้ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะอ่าเข้ากันดีแล้วสีสันก็เป็นตาแซ่บจักหน่อยจ้ะสีแดงอ๊วยๆเนาะค่ะเราก็จะมาใส่น้ำจักหน่อยจ้ะใส่น้ำแล้วเราก็จะมาโคเลโคเลโคเลให้มันเข้ากันกับน้ำจ้ะอ่าเราก็เฮ็ดให้มันลงมาอยู่นำกันดีๆนะคะเข้ากันดีๆเนาะแล้วเราก็จะเอาขึ้นตั้งไฟเลยจ้าเอาขึ้นตั้งไฟนี่เราจะต้มไปเรื่อยๆนะคะเมื่อรู้สึกว่าน้ำมันบกเนาะเราก็จะเติมน้ำอีกนะคะอีหล่าเติมน้ำอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะเมื่อรู้สึกว่าไก่มันเปื่อยดีแล้วเนาะมันเข้าน้ำเข้าเนื้อกันดีแล้วนะจ๊ะเราก็จะก็จะใส่ผักนะจ๊ะอ่านี่ค่ะต้มไปเรื่อยๆนะคะเอ่อให้มันได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักค่ะใบมะกรูดจ้ะกับใบกะเพรานะจ๊ะใส่แค่นี้ก็พอค่ะหอมจ้ะเมื่อใส่แล้วเนาะเราก็จะไอ้เอาอันนี้โคเลโคเลให้มันเข้ากันแหน่จักหน่อยจ้ะก่อนเราจะปิดฝาหม้อแล้วก็จะปิดแก๊สยกตั้งลงนะคะชิมรสชาติเบิ่งจ้ะถ้าแม่นว่าบ่โอเคตัวใดอยากเพิ่มรสชาติใดนะคะเราก็สามารถเพิ่มได้จ้ะอ่าโคเลโคเลได้แล้วเนาะอีหล่าก็จะเอาฝาหม้อจ้ะเอาฝาหม้อมาปิด เป็นอันว่าเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับกลั่นไก่มื้อนี้จ้ะเฮ็ดบ่ยากจ้ะลองเฮ็ดตามกันเบิ่งนะคะ วัตถุดิบใช้บ่หลายค่ะ ดัดแปลงไปได้ตามสูตรของแต่ละบ้านนะจ๊ะโอเคจ้าอีหล่าไปละจ้ามื้อนี้สวัสดีค่ะ